สวัสดีค่ะทุกทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินแปลง K หนึ่ง ค่ะ แปลงที่อยู่ชิดติดคลอง สิบสอง คลองธรรมชาตินะคะ อยู่ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ แปลงนี้นะคะดูร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ท้ายแปลงนะคะก็มีกอไผ่นะคะ และโซนด้านหน้านะคะก็มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ให้ร่มเงากับเรานะคะ แปลงนี้เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะคะ หน้ากว้าง สามสิบเอ็ดจุดสามเอ็ด เมตรนะคะ ลึกมาจนถึงคลองนี้นะคะ ยี่สิบห้าจุดห้าห้า เมตรนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกบ้านสวนอย่างยิ่งเลยค่ะ หรือจะปลูกบ้านพักริมน้ำก็ได้นะคะ แปลงนี้ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ จะซื้อสดก็ได้ จะผ่อนก็ได้นะคะ วางดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลงนี้โปรโมชั่นพิเศษเดือนตุลาคมนี้มีอะไรพิเศษโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับตุ๊กได้เลยค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ตามมาชมบริเวณริมน้ำกับตุ๊กได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ล่าสุดนะคะ เราได้มีการเคลียร์ลิงนะคะ บริเวณแปลง K หนึ่ง ให้กับคุณลูกค้าได้เดินชมแปลงกันอย่างสะดวกมากขึ้นนะคะ จุดนี้นะคะ แหล่งน้ำมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็มีชาวบ้านจับปลาได้ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ความสูงกว่า แปดสิบ เอ่อ แปดสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับแหล่งน้ำนี้นะคะ กุ้งก็มีปลาก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะแก่การปลูกบ้านริมน้ำมากๆเลยนะคะ ท่านใดชื่นชอบแปลงนี้นะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินกับตุ๊กได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ